สวัสดีครับเพื่อนๆโซเชียลและชาวจักรยานครับ วันนี้ก็ได้สั่ง เตาแก๊สปิคนิคนะของ Lucky Flame ครับรุ่น LF-90ID นะครับผมเดี๋ยวมาแกะดูพร้อมๆกันนะว่าเป็นยังไงผมสั่งไปเขาแถมกระป๋องแก๊สมาให้2กระป๋องนะครับ ก็มีกล่องสวยหรูนะครับ แพ็กเกจ ดีมากครับมีถุงพลาสติก ปิดมาให้อีกชั้นหนึ่งครับ สีออกแนววินเทจนะครับวินเทจครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้นะครับ นี่ครับรูปร่างหน้าตาครับผม ตอนนี้ครับ ผมเคยสั่งไปตัวนึงแล้วมาใช้งานแต่เป็นตัวนั้นเป็นตัวหัว ที่ไม่ใช่หัวอินฟราเรดเป็นหัวธรรมดาครับนี่ก็ถอดได้นะครับ ถอดไปล้างได้นะครับผม นี่ก็เป็นหัวนะครับหัวอินฟราเรดนะครับ รุ่นนี้ก็จะมี safety valve มาให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวนี่เปิดที่ใส่กระป๋องแก๊สนะครับ ครับผม ก็จะมี safety อย่างนี้นะครับ ด้านหน้าก็มีตัวล็อกกระป๋องแก๊สนะครับเวลาใช้งานก็กดล็อกลงไปครับตัวนี้ก็เปิดตัวจุดเปิดครับ ก็มี magneto ในตัวนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองใช้งานกันดูนะครับ เวลาใส่นะครับดูสัญลักษณ์จะมีรอยบากที่กล่องนะให้ตรงกับที่ ของตัว เตาแก๊สนะครับ ให้มันมีล็อกล่องลงตรงนี้นะครับผม กดตัวล็อกกล่องนะครับ ก็จะมีเสียงดังพินะครับ ลองใช้งานกันดูนะครับลองจุดดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับโอ้โหร้อนเลยทีเดียวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็น เปลวไฟหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เริ่มแดงนะครับเริ่มแดงนะครับแผ่น ความร้อนด้านบนเริ่มมีแดงนะครับเริ่ม ผมซื้อตัวนี้มาเพราะว่า มันไม่มีเปลวไฟนะครับก็คือเวลาเราไปแคมปิ้งเอาท์ดอร์ด้านนอกนะครับ บางทีตัวที่มีเปลวไฟขึ้นมาก็ มีลมมีอะไรก็มันจะทำให้ความร้อนไม่สม่ำเสมอนะครับ โอ้ร้อนใช้ได้นะครับ ผมใช้มืออัง ผมจะลองเปิดให้มันแดงนะ โอ้โหร้อนเลยครับ โอเคครับ ทดสอบแค่นี้นะครับผม ไม่ได้มีเอาหม้ออะไรมาด้วยนะครับถอดเสร็จเอา แก๊สออกนะครับ แก๊ส โอเคครับใครที่สนใจ ก็ไปซื้อใช้กันได้นะครับผมว่ามันคุ้มนะครับในการพกพาก็สะดวกไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ครับผมราคาก็800กว่าบาทนะครับผมสนใจก็ลองไปดูเดี๋ยวเผื่อก็จะ รีวิวการใช้งานจริงมาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับ